วันนี้เราจะพาชมวังนะวังที่เกาะสีชัง ของเสด็จพ่อร.5นะ นี่เป็นพระบรมรูปร.5เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมนะอยู่ตรงไหนเนาะ แต่ตรงนี้เราอยู่ เนี่ยเขาจัดงานวิ่งอยู่นะตรงนั้นบริเวณนี้ นี่กลุ่มเพื่อนๆเรานะ
สวัสดีครับ
นี่นะ
ปวดน่องไม่หายหรือว่ากิจเมื่อวาน
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมข้างบนนะโอ้ นี่ โอ้นี่เนี่ย เมื่อก่อนสมัยท่าน เสด็จประพาสอยู่แถวนี้นะเนี่ย โอ้นี่ มีรอยทำอะไรไม่รู้เนี่ยหน้าต่าง อ๋อนี่ไงเสด็จพ่ออยู่นี่ นี่เสด็จพ่อเราให้นี่ไง เสด็จพ่ออยู่นี่นะ เสด็จพ่ออยู่นี่ โอ้นี่คือต้นลีลาวดีนะ ตั้งแต่สร้างวังนะ100 กว่าปีเนาะ คือตอนนี้เขาต้องทำเสาหินค้ำไว้นะ เนี่ยลีลาวดีต้นนี้100 กว่าปีนะตั้งแต่สมัยสร้างวังเลยนะ โอ้ เดี๋ยวเราจะ ไปชมกันนะโอ้นี่ มีจุด มากนะ อ๋อนี่ มันมีวัดอยู่นะวัดอัสดางคณิมิตนะ จุดชมวิวอ๋อเดี๋ยวเราจะไปดูเนาะ โอ้นี่ต้นมะขามต้นนี้ก็น่าจะตั้งแต่สมัยสร้างวังนะ100 กว่าปีเหมือนนะ โอ้นี่มีอ่างเก็บน้ำด้วยนะ เห็นไหม โอ้นี่เป็น ไม่รู้ทางขึ้นไปไหนเนี่ย มันจะมีทางขึ้นไปนะเขาทำบันไดขึ้นดีมากนะ น่าจะขึ้นไปจุดชมอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะ เราขึ้นมาจากข้างบนนี้นะ โอ้ เราไม่รู้โอ้นี่ดูเถาวัลย์นี่ เถาวัลย์เนี่ย เดี๋ยวมีบันไดขึ้นนะเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปนะไม่รู้มันขึ้นไปไหนเนี่ย เราจะย้อนอดีตนะย้อนประวัติศาสตร์นะ โอ้ ทางนี่ เราจะลองขึ้นไปนะ อ๋อมีทางเดินนี่ฮะ อ๋อแต่ไปไหนก็ไม่รู้นะ โอ้น่าจะไปไกลนะ โอ้ก็ไม่มีอะไร คือข้างบนนี่มันเป็นป่านะ เดี๋ยวเราลงมาก่อน โอ้ ตรงนี้ น่าจะเป็นสวนเขาจัดไว้ให้เดินมาเนี่ย ดู ต้นไม้ต้นลีลาวดีเนี่ย ผมว่าน่าจะ เขาน่าจะปลูกตั้งแต่สมัยสร้างวังนะเมื่อ100 กว่าปีเนาะ เห็นไหม เนี่ยต้นลีลาวดีนะ เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นนะ มันมีพระธาตุอยู่ อ๋อเป็นวัดนะ วัดที่อยู่ในวังนะ วัดอัสดางคณิมิตรนะ ประมาณ151 เมตรนะเดี๋ยวเราจะไปนะ เจดีย์องค์ขาวอยู่นู่นนะ เดี๋ยวเราจะประกาศไหว้หน่อยนะ โอ้นี่เขาทำทางดีนะข้างบนเนี่ย เนี่ยดูดิ เนี่ยเป็นทาง เดินขึ้นนะ เนี่ยเขาทำทางดีนะ โอ้เนี่ย ทางแผงทองหุ้ม อ๋อ จุดชมวิว โอ้จุดชมวิว390 เมตรไกลไหมนะ สนุก อ๋อจะไปวัดอยู่นู่นนะ อ๋อสถานีสถูปอยู่นู่นนะเจดีย์ขาวอยู่นี่ ทางขึ้นนี่เขาใช้เป็น ก้อนหินนะเนี่ยแล้วก็มีปูนนะอัด คือ จะมีรอยขรุขระคือหมายความว่ามันจะไม่ลื่นนะ อ๋อนี่คือเป็นหมายความว่ามันทางขึ้นเขาเนาะเขาไม่ย้ายมันขรุขระนะ เนี่ยสวยไหม ถาดนะครับ ขาวสวยเลย ก็เป็นทะเลนะสวยๆนะ อ๋อนี่เขาบอกว่า พระเจดีย์อุโบสถวัดอัสดางคณิมิตร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างวัดอัสดางคณิมิตรขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2435 แทนวัดปลายแหลมที่มีมาแต่เดิม อ๋อ นี่ สวยๆนะ เนี่ยขาวจั๊วนะ เนี่ยเราอยู่บนยอดเขาแล้วเนี่ยดู เรือเต็มเลยนะฝั่งทางนู้นที่เห็นนี่ก็คือศรีราชานะ เนี่ยบนเกาะ เกาะน้อยนะ อ๋อเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะ เป็นยังไงเนาะ อ๋อ ครับ อ๋อมีรูปอยู่เนาะ สาธุ โอเค อ๋อ นี่นะ เข้าไปดูว่าเป็นไงนะอ๋อ นี่ โอ้ เนี่ยสวยงามนะ นี่นะ อ๋อ นี่สวยสวยสวย ครับ นี่ สวยงามมากครับ นี่เราจะเดินลงนะ จริงๆมันมีจุดชมวิวไปทางนี้นะ แต่มันไปอีก300กว่าเมตรแต่เราไม่มีเวลาละ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ ขึ้นมาสะดวกนะทางเดินก็โอเคไม่ลำบากนะ หมาป่านะ เป็นไงล่ะหนุ่ม บ๊ายบาย นู่น ต้องไปตามนู่น จะกินหาอยากกินเปล่า โอ้เดี๋ยวหมาป่านะหมาป่า โอ้จะสร้างเพื่อนก่อนอ่ะนะอยากกินเนี่ย กินข้าวเหนียวหมูเอาข้าวเหนียวด้วย กินข้าวเหนียวด้วย อร่อยไหมล่ะ เนี่ยข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียว กินไปด้วย กินด้วย กินเลยกินเลยกินเลย หากินยากนะข้าวเหนียวอ่ะนี่คือต้นลีลาวดีนะเขาบอกว่าปลูกตั้งแต่สมัยสร้างวังใหม่ๆนะอายุก็ประมาณ100 กว่าปีเนาะ
ถ้าด้านนี้คือต้นลีลาวดีครับ
โอ้ครับไม่อยากจะพูดเลยนี่มีที่เก็บน้ำไหมนะเขาจะเก็บน้ำถ้าหน้าฝนเขาจะเก็บ
คนสมัยโบราณคิดได้ดีมากเลย
ใช่ใช่
นี่ขนาด100 กว่าปีนะเนี่ยสร้างกันโอ้โห
ครับคือต้นพวกเนี้ยนะทนเนาะ
ดูดิ
เนี่ยมันทนแรงนะช่วงเนี้ยไม่มีน้ำนะ
100 กว่าปีนะ
มันอยู่ได้นะลีลาวดีเนี่ย
แล้วมันขึ้นตามโขดหินนะ
ครับใช่เนี่ยดูดิดินแห้งมันยังอยู่ได้เลย สุดยอดนะ เนี่ย ดูต้นเนี่ยว่าแก่ไม่แก่นะ
ฮะ
ความแก่
แกอย่าชี้มานี่เลย
ความแก่
แกอย่าชี้มานี่
อ๋อเอามาชมหน่อยนะ
ถามพระองค์อ๋อ
อ๋อ
องค์หนึ่งก็สว่างวัฒนาหรือย่าของรัชกาลที่9เรือนล่างอะค่ะ
ย่านะ
อ๋อ
อ๋อของเสด็จ ของย่าเหรอ
อ๋อเรือนผ่องสีนะ
ใช่ค่ะ
โอ้
แต่ละเรือนก็จะแสดงนิทรรศการต่างกันนะคะ
อ๋
อ๋อ
เหมือนเรือนนี้ก็บุคคลสำคัญที่เสด็จประพาสเกาะสีชังเมื่อปีรัชกาลที่5
อนี่นะ
6เนี่ยค่ะแล้วก็พระรถประสูติแล้วก็พระรถตาพระมหาเกาะสีชังอะค่ะ
อ๋อ อืม
มีสองเรือนนู้นอีกเรือนหนึ่ง
อ๋อต้นมา
อ๋อไม่มีกวาดด้วย
ไม่เป็นไรดีแล้ว
เอาเลย อ่ะ
ใช่ค่ะ
นี่คือเจ้าหน้าที่โดยตรง
โอเคอ่ะ
คือเดิมสร้างตั้งแต่ปีไหนเนาะ
ถ้าเรือนต่างๆเนี่ยค่ะเดิมจริงๆสร้างแต่ปี2432อะค่ะก็สร้างเป็นที่พัก
อืม
อ๋อ
ผ่อนตากอากาศทั่วไปอะค่ะ
อ่าฮะ
เออ
จังหวะที่มีพระรถมาประสูติเมื่อปี2435เนี่ยค่ะ
พระโอรสของ
เออ
ก็เป็น
พระองค์เจ้า
พระนางเจ้าสวภาผ่องศรีอะค่ะก็
อืมอืม
อ๋อ
คือเจ้าฟ้าจุฑาทุตธราดิลกอะค่ะ
อืม
หรือต้นตระกูลจุฑาทุตอะค่ะ
อ๋อ ครับ
ครับ
พอประสูติที่นี่รัชกาลที่5ก็เลยสั่งให้ยกระดับขึ้นเป็นวังอะค่ะก็เลย
อืม
อ๋อ
เป็นวังตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมาค่ะ
นี่คือเรือนผ่องศรีถ้าด้านนู้นคือเรือนอะไรนะครับ
อ๋อ
เป็นเรือนอภิรมย์ค่ะตั้งตามชื่อพระองค์เจ้าสายสาวลีภิรมย์อะค่ะ
ครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะมีเรือนครัวเพราะว่าองค์เนี่ยตามเสด็จรัชกาลที่5แล้วก็ดูแลเรื่องอาหารทั้งหมดอะค่ะ
เรื่องอาหาร
อ๋อ
แล้วก็ยังมีระบุอยู่ว่าสมัยก่อนน่าจะเคยไปโรงเรียนมาก่อนเพราะว่าด้านหน้ามีเสาธงอะค่ะ
อ๋อตรงอาคารนู้นน่ะนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีเรือนด้านล่างอีกเรือนหนึ่งคือเรือนวัฒนาค่ะตั้งตามชื่อของพระนางเจ้าสว่าง
อืม ซึ่งเป็น
อ๋อ
วัฒนาหรือย่าของรัชกาลที่9อะค่ะ
อืมอ๋อ
ข้างๆก็จะเป็นเรือนไม้ริมทะเลค่ะที่เป็นเรือนสีเขียวๆอะค่ะ
ครับ อ๋อ
เรือนนี้จะมีอายุมากกว่าเรือนต่างๆค่ะเพราะว่า
เรือนไหน
เรือนข้างๆเนี่ยค่ะเพราะว่าตอนที่รัชกาลที่5เสด็จประทับมาที่เนี่ยค่ะเรือนเนี่ยถูก
เรือนไม้สีเขียวอะเหรอครับ
ใช่ค่ะเรือนนี้ถูกสร้างไว้ก่อนแล้วอะค่ะ
อ๋อ
และสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่พักเรือของชาวต่างประเทศที่ขึ้นมาพักบนเกาะอะค่ะเป็นเรือนรับรอง
แต่ตอนนี้ที่ใช้เป็นเปิดเป็นร้านกาแฟแล้วใช่ปะครับ
ด้านล่างก็จะมี coffee shop อะค่ะจะเปิดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
ด้านบนก็จะเป็นสำนักงานนะคะ
อ๋อ
ของพระจุฑาธุชราชฐานนะคะ
อ๋อเป็นสำนักงานโอ
นี่ไง
ใช่ค่ะด้านบนนะคะ
เค
ได้ความรู้กระจ่างหมดเลยเป็นไง
สุดยอด
ข้างๆก็จะมีฐานพระที่นั่งค่ะเป็นฐานที่ปัจจุบันไม่มีแล้วค่ะเหลือเพียงแค่รากฐานเพราะว่าถูกรื้อย้ายไปสร้างวิมานเมฆอะค่ะ
ครับ โอเค
ที่นั่งวิมานเมฆกันนั่นไง
ไม้จากที่เนี่ยค่ะ แต่วิมานเมฆใหญ่กว่าที่นี่2 เท่าอะค่ะแต่รูปทรงเหมือนกันเลยค่ะทรงแปดเหลี่ยม3
ครับ
ชั้นนะคะ
อืม
ที่ประทับของรัชกาลที่5ที่วิมานเมฆอะค่ะ
กิดเข้าไปนู่นเลย
โอเค
ไปดูโรงเรียน
ขอบคุณมากครับสำหรับความรู้
ได้ค่ะไม่เป็นไร้ค่ะ
โอ สุดยอดเลยฮะ
แน่นเลย
เนี่ยเราได้รับความรู้จากพี่เขานะสุดยอด
โอ้โหอยู่นี่มาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
อ๋อเลยรู้หมดเนาะ
ตั้งแต่เกิด
แล้วที่เราทำงาน
เขาบอกว่าถนนเส้นนี้สร้างตั้งแต่สมัย
เอาน้ำ
ร .5 นะ
เอาน้ำลงเก็บแต่ละบ่อแต่ละบ่อแต่ละบ่อ
เนี่ยดูดิ แล้วเขาก็จะทำรางน้ำ รางน้ำนี่คือเอาไว้เก็บน้ำฝนที่ตกแล้วเขาจะเก็บลงตามบ่อ
แต่ละชั้นแต่ละบ่อแต่ละชั้นเออใช่
ใช่เห็นไหม ปุ๊บเนี่ยน้ำก็จะไป
แล้วจะมีบ่อสุดท้ายบ่อใหญ่
ใช่มันจะพักน้ำไว้เพื่อเก็บน้ำฝนไว้ใช้ยามหน้าแล้งนะโอ้โหนี่ท่านสุดยอดเนาะ
ใช่ ใช่ ถ้าลงไปจนถึงบ่อล่างก็แสดงว่าทุกๆบ่อของข้างบนเต็มหมดแล้วครับ
ท่านนี่รู้สุดยอดนะ
ท่านนี่ สมองท่านนี่โอ้โหอัจฉริยะจริงๆนะเนี่ย
โอ้โหนี่
แต่พวก
ชายหาดจุดเดียวนะที่มีอยู่
ที่ได้รางวัลเขาส่วนมากจะรู้จักกันต้องไปกันที่นะ
ในตรงนี้นะ
เขารู้จักกันแบบเปิดทักทาย
เนี่ย เป็นหัวมุมตรงนี้พอดีเลย
ทักกันชวนกันบอก
อันนี้เขาบอกว่าเรือนหลังเนี้ย
เนี่ยที่เรียน
เป็นเรือนหลังแรกๆเลยนะสีเขียวเนี่ยปัจจุบันก็จะเป็นออฟฟิศเรียกเป็นร้านกาแฟนะ นี่ชายหาดสวยๆนะ นี่ ที่ว่าเป็นเรือนพักรับรอง เนี่ยเรือนไม้ริมทะเลนะ เดี๋ยวต้องไปดูประวัติก่อนว่า ประวัติมันเป็นยังไงเนาะ อ๋อเนี่ยสร้างในสมัยรัชกาลที่5แต่ไม่กำหนดหลักฐานชัดเจนว่าสร้างในปีใดสันนิษฐานว่าเดิมน่าจะเป็นเรือนพักตากอากาศของชาวต่างชาติมาแต่ก่อน ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดกรุณาโปรดเกล้าให้ปรับปรุงเป็นที่ประทับแรมของพระราชวงศ์ในคราวเสด็จมารักษาพระองค์ก็จะทำที่นั่งริมทะเลนะ เอาไว้ชมพระอาทิตย์ขึ้นนะ ยามเช้า ผมว่าบรรยากาศร่มรื่นดีนะ มีประภาคารด้วยนะนู่นนะ นี่ หน้ากว้างนะเมื่อกี้เราไปพระธาตุนั่นนะวัดอัสดางนะ ชายหาดกว้างมากนะตรงนี้ ประวัตินะสถานที่ตรงนี้เขาว่าพระที่นั่ง มันธาตุรัตนโรจน์ อ๋อพระนั่งมันธาตุรัตนโรจน์เป็นพระที่นั่งองค์สำคัญใน พระจุลธา ราชฐานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการประกาศสร้างพระที่นั่งองค์นี้ และพระราชฐานพร้อมกันเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2435 การก่อสร้างได้ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องจนถึง พุทธศักราช 2436 เกิดกรณีพิพาทไทยฝรั่งเศส กองทัพฝรั่งเศสหมวดหนึ่งได้ขึ้นยึดเกาะสีชังทำให้การก่อสร้างพระที่นั่งต้องหยุดชะงักลง ครั้นปีพุทธศักราช 2443 จึงโปรดเกล้าให้รื้อ องค์พระที่นั่งมาสร้างณ ข้างอ่างหยก ในพระราชวังดุสิตกรุงเทพมหานคร ในนามใหม่ชื่อว่าพระที่นั่งวิมานเมฆอ๋อโอเค นี่ สวยๆเลยนะ ครับนี่แหละนี่ ฐานเดิมที่เขาสร้างไว้แต่ไม่เสร็จนะที่นั่งวิมานเมฆ ที่วังดุสิตนะที่เขารื้อไปสร้างนะ นี่คือฐานเดิมที่เกาะสีชังนะที่สร้างไม่เสร็จแล้วเขารื้อไปนะสะพานอัสดางนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมนะ ดูประวัติกันนะสะพานอัสดางนี่คืออะไรฮะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อเป็นการราชกุศลเนื่องในโอกาส สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธ ทรงคลายจากพระอาการประชวรณเกาะช้าง ทรงประกอบพระราชพิธีเปิดสะพานเมื่อวันที่ 23 สิงหาคมพุทธศักราช 2434 อ๋อก็เลยเรียกว่าสะพานอัสดางนะ เข้าไปเยี่ยมชมดูว่าเป็นไง โอ้ สวยงามกันนะ
เฮ้ยหรือว่ากูต้องไปจองก่อนปะวะ
โอ้นี่ใหญ่ไหมนะ
ไอ้เหี้ย
เนี่ย เข้าไปนะ โอ้นี่ น้ำทะเล สวยนะใสนะ ใสกิ๊บเลยนะ โอ้โหดูนะ ดูความใสของน้ำฮะ นี่มันลึกประมาณสัก 3-4 เมตรแต่ว่าเห็นพื้นอ่ะใสมากเลยใสจริงๆ นี่สวยๆนะ นี่มีเรือน้อยลอยล่องเดี๋ยวเราจะเดินไปสุดนะ สะพาน สวยๆนะ แบบพะแลนะ โอ้ชมเรือสวยๆ โอ้สะพานนี้สวยมากนะ สะพานอัสดาง โอ้โหสุดสะพานนะ น้ำใสมากเลยนะ โอ้ใสสุดๆเลยน้ำ สวยสวย